สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ ห้องเรียนปฐมวัยปีที่สอง โรงเรียน Piyabutsuksakorn คุณครูชื่อคุณครูอังคณาพนมวัน หรือเรียกสั้นๆว่าครูซีนะคะ สำหรับวันนี้ ครูซีจะพาเด็กๆมาเข้าสู่ห้องเรียนกันนะคะ เรามาเรียนรู้เรื่องภาษาน่ารู้ แล้วเด็กๆจำได้ใช่ไหมคะ พยัญชนะกอไก่ถึงฮอนกฮูกมีทั้งหมดกี่ตัว ใช่แล้วค่ะ พยัญชนะกอไก่ถึงฮอนกฮูกมีทั้งหมด สี่สิบสี่ ตัวค่ะ ต่อไปเราจะมาทบทวนพยัญชนะกันเลยนะคะ คุณครูมีพยัญชนะมาให้เด็กๆทั้งหมด หก ตัวค่ะ ตัวที่หนึ่ง กอไก่ ตัวที่สอง ถอถุง ตัวที่สาม พอสำเภา ตัวที่สี่ วอแหวน ตัวที่ห้า รอเรือ ตัวสุดท้าย ทอธง เด็กๆทบทวนพยัญชนะทั้งหกตัวแล้วนะคะ ต่อไปเรามาอ่านทบทวนพยัญชนะไทยกันอีกครั้งนะคะ กอไก่อ่านว่ากอ ถอถุงอ่านว่าถอ พอสำเภาอ่านว่าพอ วอแหวนอ่านว่าวอ รอเรืออ่านว่ารอ ทอธงอ่านว่าทอ ต่อไปนะคะ เมื่อเด็กๆฝึกอ่านแล้วเรามาฝึกเขียนพยัญชนะไทยกันเลยนะคะ สำหรับวันนี้พยัญชนะที่เด็กๆจะต้องฝึกเขียนก็คือพยัญชนะกอไก่นะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเรามาฝึกเขียนกันเลยค่ะ เด็กๆสังเกตนะคะ จะมีจุดสีแดงอยู่ด้านล่าง เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆเนี่ยเริ่มต้นด้วยจุดสีแดงนะคะ ให้เด็กๆลากเส้นขึ้นไปเป็นเส้นตรงนะคะ แล้วก็ทำเป็นปากไก่แหลมๆโค้งนะคะ แล้วก็ลากลงมานะคะ ลากเส้นตรงลงมาเลย ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ค่ะ เก่งมากค่ะ และสำหรับวันนี้คุณครูก็มีเกมการศึกษาสนุกๆ มาฝากให้เด็กๆได้ร่วมกันคิดด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปพบกับเกมที่หนึ่งกันเลย เกมที่หนึ่งมีชื่อว่าเกม วงกลมพยัญชนะกอไก่ที่ซ่อนอยู่ เด็กๆต้องสังเกตให้ดีนะคะ ว่ากอไก่อยู่ตรงไหนกันบ้าง เดี๋ยวคุณครูจะจับเวลานะคะ แล้วเด็กๆก็ช่วยกันตอบคุณครูด้วยนะคะ เริ่มเลยนะคะ เก่งมากค่ะ ตัวที่หนึ่งอยู่บนหลังคา ต่อไปค่ะ กอไก่ตัวที่สองอยู่ตรงไหนคะ ใช่แล้วค่ะ กอไก่ตัวที่สองอยู่ใต้ต้นไม้ เด็กๆดูให้ดีนะคะ เหลือกอไก่อยู่ตรงไหนอีกนะ เก่งมากเลยค่ะ กอไก่ตัวที่สามอยู่บนรั้วนี่เอง มีอีกไหมคะ เด็กๆช่วยกันหาสิคะ ใช่แล้วค่ะ กอไก่ตัวที่สี่อยู่ใต้ต้นไม้ใกล้ๆบ้านนะคะ สุดท้ายกอไก่ตัวที่ห้าอยู่ตรงภูเขานี่เองนะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นเกมที่สอง เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นเกมกันเลยนะคะ เกมที่สองมีชื่อว่าเกมเราคู่กันนะคะ เกมนี้นะคะเด็กๆฟังคำสั่งของคุณครูให้ดีนะคะ วงกลมพยัญชนะให้ตรงกับภาพ อีกครั้งนะคะ วงกลมพยัญชนะให้ตรงกับภาพ คุณครูเริ่มเลยนะคะ เด็กๆดูสังเกตภาพให้ดีก่อนนะคะ ก่อนจะตอบ ค่ะ ภาพที่หนึ่งมาแล้วอ่าเด็กๆดูนะคะว่าเป็นภาพอะไร เดี๋ยวคุณครูจะกำหนดพยัญชนะให้เด็กๆสามตัวนะคะ พยัญชนะตัวที่หนึ่ง พยัญชนะตัวที่สอง และพยัญชนะตัวที่สามค่ะ อ่า เด็กๆพร้อมหรือยังคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆคิดก่อนนะคะ ใช่แล้วค่ะ นั่นคือพยัญชนะคอควายนั่นเองที่คู่กับภาพอะไรคะเด็กๆ ใช่ภาพควายค่ะ ข้อต่อไปเลยนะคะ เด็กๆสังเกตภาพดีๆนะคะ เด็กๆเคยเห็นไหมคะว่าภาพนี้เป็นภาพอะไร เด็กๆเห็นภาพแล้ว เดี๋ยวคุณครูจะให้พยัญชนะเด็กๆไปสามตัว พยัญชนะตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง และตัวที่สาม อ่า เด็กๆคิดนะคะ เดี๋ยวคุณครูขอจับเวลาเลย พร้อมแล้วนะคะ เก่งมากค่ะ ภาพนี้จะต้องคู่กับคอละคังค่ะ ถูกต้องเลยนะคะ เอาเรามาดูข้อต่อไปอีกนะคะ เอ๊ะ เป็นภาพอะไรนะคะ มีหูใหญ่ๆ มีงวงยาวๆ อ่า คุณครูจะให้พยัญชนะเด็กๆไปแล้วนะคะ พยัญชนะตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม เอ๊ะ เด็กๆจะตอบกันได้ไหมนะ คุณครูจับเวลาเลยนะคะ ถูกต้องค่ะ นั่นคือชอช้าง ข้อต่อไปนะคะ เด็กๆดูภาพให้ดีนะคะ และเด็กๆสังเกตนะ ภาพนี้เด็กๆผู้ชายเนี่ยจะต้องชอบแน่ๆเลย แล้วคุณครูก็จะกำหนดพยัญชนะให้เด็กๆนะคะ พยัญชนะตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม เด็กๆคิดไว้นะคะ คุณครูขอจับเวลานะคะ เริ่มค่ะ ใช่แล้วค่ะ นั่นคือทอทหาร ไหนใครตอบถูกบ้างคะ โอ้ทุกคนตอบถูกหมดเลยนะคะ เรามาดูข้อต่อไปเลยว่าเด็กๆจะตอบถูกอีกไหมนะคะ เด็กๆดูภาพนะคะ เห็นแล้วยัง เห็นแล้วนะคะ ต่อไปคุณครูก็จะกำหนดพยัญชนะให้เด็กๆ พยัญชนะตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม ครูเริ่มจับเวลาแล้วนะคะ เอ๊ะ เด็กๆจะตอบได้ไหมนะข้อนี้ ถูกต้องค่ะ นั่นคือนอนีน เยี่ยมมากๆนะคะ ต่อไปเกมที่สามนะคะ มีชื่อเกมว่าดูซิอะไรหายไป เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเล่นเกมกันเลย เด็กๆดูภาพให้ดีนะคะ คุณครูกำหนดให้มีสามภาพนะคะ มีพยัญชนะขอไข่ ขอขวด เด็กๆดูนะคะว่าพยัญชนะตัวไหนนะที่หายไป คุณครูกำหนดพยัญชนะให้เด็กๆนะคะ พยัญชนะตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม คุณครูขอจับเวลาเลยนะคะ เด็กๆคิดดีๆนะคะใช่แล้วค่ะ พยัญชนะตัวที่หายไปก็คือกอไก่ค่ะ ดูข้อต่อไปเลยนะคะ คอละคัง จอจาน เอ๊ะ พยัญชนะตัวไหนนะคะที่หายไป พยัญชนะตัวที่หนึ่ง สอง สามเด็กคิดนะคะ คิดดูให้คิดดีๆนะคะ คุณครูจับเวลาแล้วนะคะใช่แล้วค่ะ พยัญชนะตัวที่หายไปก็คือ พยัญชนะตัวงองูค่ะ เก่งจริงๆเลยค่ะ ข้อต่อไปเลยนะคะ รอเรือ ลอลิง พยัญชนะต่อไปอะไรนะ เดี๋ยวคุณครูจะกำหนดพยัญชนะให้เด็กๆนะคะ พยัญชนะตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม เด็กๆคิดดีๆนะคะ จับเวลาเลยค่ะใช่ค่ะ นั่นคือวอแหวนที่หายไป เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปเกมที่สี่ เกมโยงภาพให้ตรงกับพยัญชนะ คุณครูจะมีภาพให้เด็กๆสามภาพ เดี๋ยวเด็กๆมาดูกันเลยนะคะ ภาพที่หนึ่ง ภาพที่สอง ภาพที่สาม แล้วก็คุณครูก็จะให้พยัญชนะเด็กๆมาสามตัว พยัญชนะตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม เด็กๆพร้อมจะตอบคุณครูหรือยังคะ แต่คุณครูให้เวลาเด็กๆคิด เริ่มเลยนะคะ ค่ะ ภาพที่หนึ่ง เด็กๆจะโยงไปหาพยัญชนะอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ จอจานนั่นเอง ต่อไปภาพที่สอง เด็กๆจะโยงไปหาพยัญชนะอะไรคะ ค่ะ เก่งมากค่ะ นั่นคือซอโซ่ ต่อไปภาพที่สามค่ะ เด็กๆจะโยงไปหาตัวอะไรนะคะ เก่งมากค่ะ ทอทหาร เดี๋ยวเรามาดูข้อต่อไปเลยนะคะ ว่าเด็กๆจะตอบถูกต้องอีกไหม ภาพที่หนึ่งเลยนะคะ ภาพที่สอง ภาพที่สาม ต่อไปเป็นพยัญชนะนะคะ พยัญชนะตัวที่หนึ่ง สอง สาม อ่า ทีนี้เด็กๆเห็นแล้วลองคิดดูสิคะ ว่าเราจะโยงไปหาพยัญชนะอะไรบ้าง ครูจับเวลานะคะ ค่ะ ภาพที่หนึ่งจะโยงไปหาพยัญชนะตัว ค่ะ เก่งมากเลย นั่นคือตัวนอหนู ต่อไปภาพที่สองค่ะ เด็กๆจะโยงไปหาพยัญชนะตัวอะไรนะ จะตอบถูกไหมเอ่ย เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยนะคะ เก่งมากค่ะ นั่นก็คือพยัญชนะตัวบอใบไม้ค่ะ ต่อไปข้อที่สามเลยนะคะ ภาพที่สามโยงไปหาพยัญชนะตัวอะไรนะ ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือผอผึ้งนะคะ เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆตอบได้ทุกข้อเลย ค่ะ สำหรับวันนี้เด็กๆก็ได้เรียนกับคุณครูวิชาภาษาไทย เด็กๆก็ได้ความรู้ไปเยอะแยะมากมายแล้ว ดังนั้นคุณครูก็จะมีการบ้านมีแบบฝึกหัดมาให้เด็กๆได้ทบทวนด้วยนะคะ นั่นก็คือหนังสือแบบเรียนภาษาไทยเบื้องต้น ซึ่งเด็กๆจะต้องทำการบ้านหน้าที่หนึ่งและหน้าที่สองนะคะ ต่อไปก็จะเป็นหนังสืออ่านเก่งพูดดี ซึ่งในเล่มนี้เด็กๆจะต้องอ่านทบทวนพยัญชนะกอไก่ถึงฮอนกฮูก หน้าห้าถึงหน้าแปดนะคะ แล้วเด็กๆอย่าลืมนะคะ ต้องทำการบ้านต้องอ่านหนังสืออย่างสม่ำเสมอ แล้วเด็กๆก็จะได้เป็นคนเก่งของคุณพ่อคุณแม่และก็ของคุณครู ค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เกิดโรคระบาดโควิด สิบเก้า คุณครูอยากจะให้เด็กๆเนี่ยดูแลตัวเอง รักษาสุขภาพ ล้างมือบ่อยๆ สวมหน้ากากเวลาเด็กๆออกนอกบ้านนะคะ คุณครูก็รักและเป็นห่วงเด็กๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย